สวัสดีค่ะ อยู่กับสมรชาแนลอยู่ทุ่งคอสมอสโรงเรียนหนองแวง อำเภอศีขรภูมินะจ๊ะ
ไปแล้วเหรอ
โรงเรียนหนองแวงนะจ๊ะ
ไปไปไปเป็นนะ สวยไหมลูก
โรงเรียนหนองแวงวิทยาคมนะคะ
สวยมากเลยเนาะผอกิ่ง
นู่นนะคะซูมให้ดูเลยนะคะนี่
วันนั้นมาเจอผออยู่ นู่น
หนองแวงวิทยาคม
ครอบครัวนี้ก็3 คนพ่อแม่ลูก มาแต่ใสเนาะจ้ะ
มาจากนาลุงค่ะ
โอ้มาจากนาลุงโอ้มาไกลแท้ โอ้มาแต่เช้าจังเลยมาจากนาลุง
จะได้ไม่ร้อนค่ะ
โอ้มาแต่เช้าเลยเห็นไหมคิดว่ายายคนเดียวมาแต่เช้านี่มาจากนาลุงเลยนะคะเลยศีขรภูมิไปอีกนะคะนี่
จะได้ไม่ร้อนค่ะช่วงเช้า
มาจากนาลุงมาถึงนี่ประมาณกี่กิโล10 กว่ากิโลมั้ง
ถึง10 กิโลไหมพ่อ
แค่บ้านยายมานี่7 กิโลแล้วแค่ยังเตี้ยมานี่7 โลน่าจะ10 กว่าอยู่มั้ง เพราะว่าบ้านยังเตี้ยมานี่มัน7 กิโลยาย search มาแล้ว น่าจะ10 กว่าโลแหละมาจากนาลุง มาจากนาลุงศีขรภูมิน่ะ นู่นมาอีกแล้ว1 คันนะคะ มาเช้าดอกไม้สวยด้วย มาสายถ่ายรูปออกมาไม่สวย
ร้อนค่ะ
มันร้อนแล้วดอกไม้มันไม่สวย
ปัญหาคือมันร้อนค่ะ
ถ้ามันร้อนแล้วดอกไม้สีมันสะขาวมันเป็นสีขาวหมดเลย ยายมาแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นขาวหมดเลย ก็เลยมาเปลี่ยนมาใหม่
เปลี่ยนมาเช้าเนอะ
เปลี่ยนมาเช้าดูมั่ง ก็มื้อเช้ามาเจอหลายคนอยู่นะเขาไปกันหมดแล้วเขามาแต่เช้าเหมือนยายเลยยายน่ะมาเป็นคนแรกเลย ยายมาคนแรกเลยวันนี้นี่
สวยดีเนาะ
จ้า สวย แต่ปีที่แล้ว สวัสดีจ้าอยู่กับสมรชาแนลเด้อพี่น้องเอ้ย วันนี้ยายก็พามาอยู่ไร่คอสมอสนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ โอ้ อ้วนแห้งคักพี่น้อง <laughs> ยายอ้วนแห้งอ้วนแห้งเด้อพี่น้องเอ้ย อ้วนคักอ้วนแน่ เป็นไดดอกไม้งามบ่จ้า สวยเนาะ คอสมอสเด้อพี่น้อง สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะอยู่กับสมรชาแนลค่ะพามาดูแต่เช้าเลยวันนี้นะคะก็มาเจอ FC หลายกลุ่มอยู่นะคะมาหลายที่นะคะเมื่อกี้นะคะ อันนี้ก็เห็นศาลานำได้พี่น้องปูนปูนปูน เห็นศาลาด้วยเห็นโดมด้วยนะคะ FC นะคะ ขอบคุณเด้อจ้ะ ตอนนี้ยายก็มาอยู่ข้างบนแล้วนะคะ อันกล้องอันนี้จ้าเป็นหนังกล้องหนามันก็ขาวโพดพี่น้องข่อยก็บ่อยากถ่ายดอกกล้องนี่แต่ว่ามัน ก็ มันขาว ยายไม่ค่อยอยากถ่ายนะเครื่องนี้ มันขาวแห้ง มันขาวมันไม่เห็นสีดอกไม้นะ ไม่ใช่อะไร <laughs> แต่ว่ามันไปเห็นดอกไม้ <laughs> ยายก็ไม่ค่อยอยากถ่ายเครื่องนี้เท่าไหร่ <laughs> มันปรับไม่ได้อะ แต่กล้องหลังสีสวย กล้องหลังสีสวยจ้ะ สวย สวยมาก นี่นะคะ FC นะคะ ถ้ามันไม่ อันนี้ไม่ได้ย้อนแสงนะ ถ่ายธรรมชาติ ดอกเพิ่นก็งามงามอยู่เด้อนั่น ยายก็จะมุดเข้าไปอยู่นี่จักหน่อยหนึ่ง ไปเพิ่นพูดไปนั่งอยู่บนนั้น ยายจะไปนั่งข้างล่างนะคะ FC ยายจะขอไปนั่งข้างล่างนิดนึง ถ้านั่งข้างล่างแล้วสิงาม เดี๋ยวจะไปนั่งให้ดูเด้อ FC เดี๋ยวยายจะไปนั่งให้ดู ไปข้างหลังเด้อ นี่ยายจะมาทางนี้นะคะ จะมานั่งให้ดู โอ้ย นี่เด้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจะนั่งลง มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ FC สวยบ่ เห็นดอกไม้ไหม โอ้ เอาหมวกออกก่อนเนาะ ใส่หมวกหลายกับหัวฟีบไปแล้ว ผมมันฟีบ ผมมันบ่งามนะพี่น้อง ผมยายนะมันบ่งาม เพราะว่าใส่หมวกเยอะเกินไปมันก็หัวลีบหัวแป้นหัวหยังแบบนี้นะ ยายก็เลย ถอยหลังไปบ่ได้แล้ว ถอยหลังไปบ่ได้แล้ว เพราะว่า เขามาขายน้ำหรือยัง เดี๋ยวยายจะไปซื้อน้ำ ไม่รู้ว่าเขามาขายน้ำหรือยัง เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามา ไม่รู้ว่าเพิ่นมาขายยัง สวัสดีจ้า น่าจะมาขายแล้วมั้งนั่น เห็นเพิ่นขี่รถมาแล้ว สวยไหมคะ สวยกดหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ย ขึ้นบ่ได้ <laughs> ขึ้นบ่ได้แล้วเด้อบัดทีนี้ โอ้ย เห็นยายบ่ล่ะพี่น้องว่าหั่นนะ มันหัวทิ่มหัวตำหัวขมำหลายเนาะ หัวทิ่มหัวตำหัวขมำพะนะ ยายฮู้แล้ว อยู่นี่เด้อ FC เดี๋ยวยายจะไปลงตรงนู้น แป๊บหนึ่งมันมีทางลงอยู่ มันมีทางเขาเดินอยู่นะคะ เดี๋ยวยายจะไปเดินให้ดู แป๊บหนึ่ง มันมีทางเขาเดินอยู่ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ มีอยู่ สวยไหมคะ สวยบอพี่น้อง ขายน้ำหรือยังคะ หรอ คุณครูมาแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ขายน้ำ สวยมากเลยนะ FC ดอกไม้ สวนคอสมอสนะคะ เป็นแหล่งใหม่นะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ที่นี่นะคะ โรงเรียนหนองแวงวิทยาคมนะคะ ศีขรภูมินะคะ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตอนนี้แรงมาก นี้กำลังมาแรงมาก ออกข่าวทีวีแทบทุกช่องเลยนะคะ FC นะคะ ตอนนี้กำลังมาแรงเลยนะคะ เสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากนะคะ ยายก็เลยรีบมาแต่เช้านะคะ เพราะว่าจะได้ถ่ายวิวสวยๆ ถ้ามาสายวิวมันบ่งาม เพราะว่าดอกไม้มันไม่สวย ตอนกลางวันตอนเช้าดอกไม้สวยมาก ตอนเช้าอย่างนี้ดอกไม้สวยมาก ตอนกลางวันแดดมันแรงแล้วก็ดอกไม้ก็สีสันมันก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้เขากำลังโดนแสงสวยนะคะ FC นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์เด้อ อยากเวลาน้ำค้างลง น้ำค้างมันลงด้วยนะคะ FC นะคะ น้ำค้างมันลงเด้อพี่น้อง น้ำค้างมันลงสวยบอ ไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
<laughs> ไปไปไปเป็นนะ สวยไหมลูก
สวย
สวยมากเลยเนาะผอ.เก่ง วันนั้นมาเจอผอ.อยู่ นู่นครอบครัวนี้ก็3 คนพ่อแม่ลูก มาแต่ใส่เนาะจ้ะ
มาจากหน้าลุงค่ะ
โอ้มาจากนาลุง
จ้า
โอ้มาไกลแท้
อยาก
โอ้ มาแต่เช้าจังเลยมาจากนาลุง
จะได้ไม่ร้อนค่ะ
โอ้มาแต่เช้าเลยเห็นไหมคิดว่ายายคนเดียวมาแต่เช้านี่มาจากนาลุงเลยนะคะเลยศีขรภูมิไปอีกนะคะนี่
จะได้ไม่ร้อนค่ะ
มาจากนาลุงมาถึงนี่ประมาณกี่กิโล10 กว่ากิโลมั้ง
ถึง10 กิโลไหมพ่อ
แค่บ้านยายมานี่7 กิโลแล้วแค่ยังเตี้ยมานี่7 โลน่าจะ10 กว่าอยู่มั้ง เพราะว่าบ้านยังเตี้ยมานี่มัน7 กิโลยาย search มาแล้ว น่าจะ10 กว่าโลแหละมาจากนาลุง มาจากนาลุงศีขรภูมิน่ะ นู่นมาอีกแล้ว1 คันนะคะ มาเช้าดอกไม้สวยด้วย มาสายถ่ายรูปออกมาไม่สวย
ร้อนค่ะ
มันร้อนแล้วดอกไม้มันไม่สวย
ปัญหาคือมันร้อนค่ะ
ถ้ามันร้อนแล้วดอกไม้สีมันสะขาวมันเป็นสีขาวหมดเลย
ค่ะ
ยายมาแล้ววันนั้นน่ะมันเป็นขาวหมดเลย
อะไรค่ะ
ก็เลยมาเปลี่ยนมาใหม่
เกิดมาเช้าเนาะ
<laughs> เปลี่ยนมาเช้าดูมั่ง <laughs> ก็มื้อเช้ามาเจอหลายคนอยู่นะเขาไปกันหมดแล้วเขามาแต่เช้าเหมือนยายเลยยายน่ะมาเป็นคนแรกเลย ยายมาคนแรกเลยวันนี้นี่
สวยดีเนาะ
<laughs> จ้า สวย แต่ปีที่แล้วมันสูงกว่านี้นะ ปีที่แล้วยายก็มา
อ๋อเขาปลูกทุกปีใช่ไหม
มันสูงมาก ใช่ค่ะปีที่แล้วสูงมาก เก็บเม็ดไงเก็บเม็ดไว้แล้วก็มาเพาะพันธุ์ได้อีกไง